ในตัวเองว่าคุณเป็นอะไรก็ได้ ก่อนหน้านี้เวอร์ชั่นก่อนนี้ต่อนี้ทั้งดำทั้งคล้ำแล้วก็ไม่ใช่บุคลิกภาพแบบนี้เลยนะ แต่หลังจากมาอยู่ที่นี่ต่อก็เปลี่ยนไป ต่ออ่านหนังสือเยอะขึ้นเลยมากๆเลยนะ มาดูกันนะว่าต่ออ่านขนาดไหน 1 ปีอ่านเดือนละเล่ม ต่ออ่านไปประมาณเนี้ย อันนี้คือยกไม่หมดนะ ถ้ายกหมดนี่น่าจะไม่ไหว แต่สิ่งที่ต่อได้คือต่อได้ความสุข ความเบาสบายมากขึ้น ดีลงานก็ดีขึ้น คุยกับผู้คนก็ดีขึ้น ในการทำธุรกิจ ธุรกิจต่อก็ขยายได้มากขึ้น เชื่อเถอะว่าถ้าเราทำธุรกิจที่ใหญ่โตอ่ะ มันเหมือนรันเวย์บนเครื่องบินอ่ะ ถ้ากระถางเราเล็กแค่เนี้ย เราจะใส่ผลลัพธ์ที่ใหญ่มันก็ใส่ไม่ได้เห็นด้วยไหม แต่ถ้ารันเวย์หรือ mindset ของคุณอ่ะ มันเหมือนสนามบินนากาตะ ที่ว่าเครื่องบินลำขนาดไหน มันก็ลงได้ครับ ผลลัพธ์คุณจะขนาดไหน ฉะนั้นผลลัพธ์ที่ใหญ่โตอ่ะ มันไม่ได้มาจากว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงหรือตีลังกาทำเลย มันมาจากสิ่งที่อยู่ในนี้ สิ่งที่อยู่ในหัวคุณ คุณต้องเชื่อ ไม่เชื่อหรอก เชื่อตัวเองว่าคุณเป็นอะไรก็ได้ คิดอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ แค่ขอให้คุณได้เริ่มทำ เปลี่ยนแปลงวันละ 0.1 คุณทำไป 365 วัน คุณจะเก่งขึ้น 3.65 เท่า แล้วลองคูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 ผ่านไป 5 ปีเนี่ย คุณเก่งขึ้น 14 เท่า คุณว่าผลลัพธ์ของคุณจะขนาดไหนครับ อยากจะเป็นมัน เลือกต้นแบบที่คุณอยากเป็น แล้วลงมือทำกันครับ